มาดูนะครับว่ารถไฟฟ้าFUYU 350 วัตต์ 48 โวลต์วิ่งทำความเร็วได้เท่าไหร่นะครับ มาดูกันครับ วิ่งได้ 45 นะครับ สุดแล้วครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปดูว่าวิ่งได้กี่กิโลเมตรนะครับ ระยะความไกล